คนเชื่อผลของบุญสองประเภท บุคคลเสวยสุขในวัยชรา เพราะความขยันหมั่นเพียรที่ตนกระทำไว้ในวัยหนุ่มสาวฉันใด เทพบุตรเทพธิดา เสวยสุขในทิพยสมบัติอันโอฬาร เพราะผลบุญที่ตนเคยสั่งสมไว้ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ฉันนั้น คำว่าบุญเป็นชื่อของความสุข อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ตั้งแต่ชีวิตมนุษย์ปุถุชน จนถึงพระอรหันต์ บุญมีคุณสมบัติอย่างน้อยสองประการคือ ประการแรก เป็นของเฉพาะตน ไม่ใช่ของสาธารณะแก่คนทั่วไป ภัยใดๆไม่สามารถทำอันตรายได้ ประการที่สอง บุญนั้นติดตามผู้เป็นเจ้าของไปในภพเบื้องหน้าได้ คนที่เชื่อเรื่องผลของบุญมีสองประเภท ประเภทแรก เชื่อเรื่องผลของบุญตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ จึงเร่งขนขวายสั่งสมบุญ เพราะเห็นคุณค่าของบุญว่าเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เป็นเหตุให้ได้มนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ประเภทที่สอง เมื่อมีชีวิตอยู่ ไม่เชื่อเรื่องผลของบุญ แต่ไปเชื่อเรื่องผลของบุญเมื่อละจากโลกไปแล้ว จึงเป็นที่น่าเสียดาย เพราะไม่สามารถสั่งสมบุญได้ ต้องมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก ได้แต่รอคอยผลของบุญที่หมู่ญาติอุทิศไปให้ ท่านฐานะบดีทั้งหลายจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐ คือมีศรัทธาเชื่อในผลของการให้ทาน พากันสั่งสมทานกุศลอย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างของผู้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ดำเนินรอยตามปฏิปทาของพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย อีกทั้งยังเป็นต้นบุญต้นแบบแก่อนุชนที่ตามมาในภายหลัง